แซ่ดิ
อันนี้ยายติวแซ่อยู่นะคะ เอาม
มันจะมี
ี มีอะไรบ้างเอ่ย
เดี๋ยวเอานี่ออกมา
แซ่ฐานไว้ แซ่เจ้าหน้าที่ยายติ๋ว ประมาณสามสิบนาที อันนี้จะมีต้น อันนี้หยวกกล้วยกาบกล้วย หยวกกล้วยอืม
หยวกกล้วยก้านกล้วย
ก้านกล้วย ทำให้
เอาหยวกก็ได้เอาก้านก็ได้
เก็บได้นาน อืม
มันจะม
มีีอะไรบ้างเอ่ย
ว่านกาบหอย
กับหอย
หมาน้อย
ม่วงม่วง มาน้อย อืมใบใหญ่ใช่ปะ
เสลดทองพรตัวเมีย
ใบพรพรตะเมีย
ผักบุ้ง
อืม ผักบุ้ง
ป่าใบมน
ใบมน
อ่อมแซบ
ออมแซบ
แล้วก็ย่านาง
ย่านาง เยอะเลย
แล้วก็ไอ้นี่มัน
ใบ ไออย่างนะ
บัวบก
ใบใบบัวบก
อืม
อืม
คือย่าปักกิ่ง
ยาปักกิ่ง โอ้โห เยอะมากเลย
อืม
กระมังใหญ่เลย
ย่าปักกิ่งย่า
อืม
แล้วก็เอาอะไรนี่ย่าม้า
หลากหลาย ยามา
อืมย่าม้า
อืม
ได้กี่อย่างแล้ว
เก้าอย่างหรือเปล่า แปดเก้าอย่าง อยู่ในสวนยายติ๋วมันคือจังว่าหันใหญ่ปานนี้ยายติ๋วมันคือใหญ่แถวมา
ต้องสิบสอง ไปเก็บอื่นไปเก็บอื่นนั่น
อ๋อ ว่าอยู่ในสวนเพิ่งปลูกเอง
ปากใบมนย่าปักกิ่ง
อืม
แซ่บได้เหรอเนาะ
ของแซ่บได้แล้วไอติวใส่จังหน้าที่อันเนี้ย ครบยัง
นะเดี๋ยวไปเอา
อืม เอายังว่าแซ่อีก
แล้วก็จะมี เอานี่แท่นก็ได้ มันจะมีรางจืด
อืม รางจืด
อ่ารางจืด
รางจืดชอบรางยา อ๋อ น่ากิน น่ากิน
ได้เท่าไหร่เลยนะ
อืม
ได้กี่อย่างเนี่ย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณเก้าเปล่าขาดอันไหน เอาซ้ำนี่ก็ได้มั้งหรือต้องไปเอาอันไหนอีก
กล้วยนี่เอาไป
อ๋อกล้วย ประมาณสิบกว่าอย่างแล้ว อืม
เอากัน ไม่เริ่มอีก
พอยังหรือต้องเอาอะไรอีก อันนี้ก็เยอะแล้วเด้ยายติ๋ว
ก็มีสิบสองอย่าง
อืม นี่ก็เยอะแล้วนะ
เออพ่อซ้ำนี่กับพ่อเนาะ
อืม อันนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
เราไปเอาล่างจืดมาใส่เดี๋ยวก็สิปั้นเฮ็ดให้ดู
อืม ตอนนี้ยายติ๋วเฮ็ดหยังอยู่นะ อุ่นข้าวติหรือเฮ็ดหยังอยู่
อุ่นข้าวกับบ่จ้าอุ่นข้าวนี่แล้ว
อืม อุ่นข้าว อุ่นข้าว นึ่งข้าว
ลื่นได้มั้ยเนี่ย
ยายติ๋วบ่ไปวัดติวันนี้
บ่มืออื่นทั้งขายเลขทั้งถือกลุ่มมืออื่น
อืม อ๋อ วันนี้ขายหวย วันนี้วันที่สิบห้า จองตั๋วไม่ทัน
มันสิไปรถใดบัดนี้
ก็ไปรถยี่ห้ออื่น รถบริษัทอื่น แต่มันซุมนี้มันสินั่งโดนพุ่นน่ะแปดชั่วโมงเจ็ดชั่วโมง
รถตู้เขาบ่มีติ
รถตู้ก็แฮ่งโดนบ่อยากไปนำเขา นั่งนานเกิน นี่ยายติ๋วนะคะ
เขาไปส่งฮอดที่เลยนี่ล่ะ
บอไปเองก็ได้มันโดนโหดซุมนะ
เดี๋ยวแม่ไปเอาไอ้นี่
โดนโหด อืม
ย่างจืดเฮียน
เอาไหมจ๊ะ ร่างจืดนะ
ไม่หลนข้าวเดียวเด้อ
มาสั่นเดี๋ยวอีฟลองไปหาร่างจืดอยู่บ้านอีฟก็ได้มื้อนั้นแม่เก็บมาไหม
เอออีเมียมาเออเอามาสั่นเอามามาแล้วก็ได้
อืมเดี๋ยวอีฟไปหาให้ได้สั่นอ่ะ stop ก่อน